สวัสดีครับสำหรับคลิปใน warno คลิปนี้ก็จะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับ Fire Power ของตัวทหารราบ เรื่องนี้ผมจะพาไปดูค่าอ่านค่า stat แล้วก็ทำความเข้าใจกับตัว unit card แท็บทหารราบกันนะครับ แล้วก็เจาะลึกกันไปเลยว่าทหารแบบไหนมี Fire Power ที่ดี หรือว่าทหารพวกไหนก็ควรจะเป็นแค่ Meat Shield ไปนะครับ สำหรับอาวุธของตัวทหารราบในเกมนี้นะครับ อาวุธอ่ะจะไม่ค่อยแตกต่างกันเยอะสักเท่าไหร่ ตัวเกมอ่ะเขาจะ Standard Line Weapon ก็คือจะไม่มีอาวุธแบบพวก MG3 เหมือนใน Wargame Dragon หรือว่า Steel Division ที่ปืนกลพวก MG42 MG3 อ่ะจะดีกว่าปืนกล Standard อย่างพวก M60 แบบนี้เป็นต้น เกมนี้อาวุธทุกอย่างจะมี stat ค่อนข้างที่จะคล้ายกันทำให้ความโดดเด่นของอาวุธปืนอ่ะไม่ค่อยหลากหลายเท่ากับเกม eugen ภาคก่อนๆนะครับ โดยสิ่งที่เขามักจะคำนึงว่าทหารตัวไหนอ่ะสู้เก่ง แล้วก็มีศักยภาพในการต่อสู้ที่เยอะ ส่วนใหญ่เขาจะดูอย่างแรกก็คือจำนวน strength จำนวน strength อ่ะก็จะหมายถึงจำนวนคนในหนึ่งหมู่ ยิ่งถ้ามีค่า strength เยอะแปลว่าคนในหมู่ที่เยอะแปลว่าจำนวนอาวุธปืนในหมู่ก็จะเยอะตาม แปลว่า fire power ของเราก็จะสูงขึ้น ส่วนอาวุธในเกมนี้ก็มีอาวุธที่หลากหลายหน่อยก็ ถ้าให้ standard เลยอ่ะอาวุธส่วนใหญ่ก็จะปรับเป็นอย่างนี้นะครับ Assault Rifle Light Support Weapon Medium Machine Gun แล้วก็จะมีอาวุธพิเศษอย่าง Sniper Rifle นะครับ Assault Rifle อ่ะส่วนใหญ่ก็อาจจะมีที่แตกต่างก็จะมีพวกที่ถือ Battle Rifle พวกเยอรมันพวกนี้จะถือ Battle Rifle Assault Rifle กับ Battle Rifle อาจจะไม่ค่อยแตกต่างกันเยอะ Assault Rifle จะได้เปรียบเมื่อสู้ระยะประชิด เพราะว่ามี Rate of Fire ที่สูงกว่า แต่ว่าถ้าตามสไตล์สู้กันแล้วโดยทั่วไปก็คือจะสู้ประมาณระยะประมาณ 500 เมตร แต่ว่า Battle Rifle น่ะก็จะมีความได้เปรียบด้านระยะ แล้วก็อาจจะมีอาวุธแบบพิเศษหน่อยก็คือพวก Submachine Gun พวก Submachine Gun อ่ะจะยิงได้สั้นกว่าพวก Rifle ซึ่งยิงได้แค่ 500 เมตร แต่ว่า พวกเนี้ย พวกที่ถือ Uzi หรือว่าพวก Submachine Gun อ่ะคุณต้องวิ่งเข้าไปใกล้ๆในศัตรู ซึ่งทหารที่ถือ Submachine Gun ส่วนใหญ่ก็จะมี trait พวก shock ที่จะเป็นดาบไขว้อย่างนี้นะครับ แปลว่าพวกนี้สามารถแบบถ้าอยู่ในระยะ 150 เมตรอะพวกนี้จะเพิ่มค่า suppression แก่ศัตรู ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ก็โอเคอะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยเยอะสักเท่าไหร่ พอคุณดูค่าพวก strength เสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะไปดูที่จำนวนว่าปืนมีกี่กระบอก
Guns. Lots of guns.
ในเกมนี้นะครับสำหรับผมอะถ้าเป็นผมนับปืนแบบคร่าวๆ แล้วก็basic ที่สุดอะก็คือพวก Assault Rifle Battle Rifle Submachine Gun อะผมนับเป็น1 Fire Power 1 Fire Power สำหรับปืน 1 กระบอก ปืนกล 1 กระบอกอะก็จะเท่ากับ Assault Rifle 2 กระบอก Fire Power ของ unit นั้นอะก็จะเพิ่มเป็น 2 ซึ่งถ้าให้ผมยกตัวอย่างเวลาที่ผมนับนะครับ อย่าง ตัวเยเกอร์นะครับเยเกอร์มีทหาร 9 นาย มีเลือด 9 มีปืน Battle Rifle 8 กระบอก แล้วก็ MG3 1 กระบอก แปลว่า ตัวเนี้ยมี Fire Power ก็คือ8บวก2ก็เป็น 10 10 Fire Power ในราคา 50 point ส่วนตัวเนี้ย Engineer ก็จะเป็น 10 Fire Power ตรงๆไปเลย เพราะว่ามีปืนแค่ปืน Assault Rifle 10 คนหลักๆ Standard ไปเลย แล้วก็ถ้าเป็นอย่างพวก Arrow Rifle นะครับ Arrow Rifle มีทหาร 13 นาย แล้วก็มีปืนกลถึง 3 กระบอก แปลว่าก็จะมี Fire Power ทั้งหมดอยู่ 16 ก็ 10 บวก 6 ซึ่งแปลว่าหน่วยนี้ถือว่ามี Fire Power ที่สูงมาก แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ แต่อันเนี้ยก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดด้วย เพราะว่าจะมีทหารบางประเภทที่จะถือพวก Sniper Rifle นะครับ อย่างทหารฝรั่งเศส แล้วก็ทหารอเมริกาบางหน่วย ก็อย่างเช่น พวก Grenadier ที่มีติด Sniper Rifle อะ Sniper Rifle สำหรับผมอะผมก็จะนับเป็น1 Fire Power เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยข้อจุดเด่นของ Sniper ก็คือคุณสร้างค่า Suppression แก่ศัตรูได้เยอะมากๆ ในเกมเนี้ยการต่อสู้คือ ฝั่งไหนเสียกำลังใจเร็วกว่าฝั่งนั้นอะ จะเสียเปรียบอย่างมาก และ Sniper Rifle อะในเกมนี้สามารถสร้างทำให้ศัตรูเสียค่าขวัญกำลังใจได้สูงและก็ได้เร็ว แปลว่าถ้า stack ตัวนี้หลายตัวอยู่ด้วยกันอะแปลว่ามันก็อาจจะชนะ stack พวก MG ได้ แล้วก็เป็นทหารที่ถือว่า popular มาก แล้วก็มีให้เยอะเลย อย่างพวก Motorschützen ของเยอรมันที่ถือ SVD พวก Motorschützen SVD พวกนี้ก็จะมี SVD ซึ่งพวก Sniper Rifle อ่ะผมถือว่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ Sniper Rifle บางกลุ่มอ่ะก็จะมี tag ที่เป็น sniper อยู่ พวกนี้ต้องอยู่เฉยๆประมาณ 10 วิ และจากนั้นอ่ะพวกนี้ก็จะเพิ่มค่า damage ไปเลย 500%แปลว่า พวกอย่างไอที่ติด ไอของนาย infantry ของอเมริกาที่มีทหารถือ Barrett นะครับ แปลว่าเพิ่ม 500%เพิ่มเป็น 5 เท่า แปลว่า HE อันเนี้ยก็จะเป็น HE 1 ซึ่งมันก็จะทำลาย รถเบาแล้วก็ยานเกราะได้แบบรวดเร็วมาก ถ้ามันอยู่เฉยๆ ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานแล้วก็สนุกมากๆ ซึ่งพวก sniper ส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นทหารที่เป็น sniper โดยเฉพาะ ถ้าเป็นพวกทหารราบธรรมดาพวกนี้จะไม่มี sniper แบบ trained sniper นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งประเภท category ใหญ่เลยของสำหรับทหารราบที่สำคัญไม่แพ้กัน ก็คือทหารพวก engineer หน่วย engineer ในเกมนี้ไม่มีหน้าที่ไว้สร้างของนะครับ แต่เป็นหน้าที่เอาไว้กับสู้ทหารราบโดยเฉพาะ พวกนี้ส่วนใหญ่จะไม่มี AT หน้าที่ของมันก็คือ โดดไปใกล้ๆบ้านของศัตรูข้างๆ แล้วก็ระเบิดให้มันเละเป็นจุย เวลาที่คนเล่นกันก็คือจะ stack พวกนี้อยู่ด้วยกันสัก 2-3 stack และจากนั้นก็วิ่งไปจุบศัตรูใกล้ๆเลย พวกนี้จะปาระเบิด Satchel Charge ซึ่งมันจะ stun แล้วก็ทำ damage ให้กับศัตรู โดยไม่สนใจเรื่อง cover ซึ่งถือว่าเป็น unit ที่ควรจะมีติดไว้อย่างน้อย แต่ละ division อย่างน้อย 1 การ์ด เป็น unit ที่สำคัญมาก ก็ ส่วนใหญ่แล้วอะทหารพวก engineer ก็จะเป็น standard อย่างพวกนี้พวก Pioneer ถ้าคุณเล่น DLC หน่อยอะมี DLC ให้ใช้คุณก็จะอาจจะมีพวกแบบโกงๆหน่อยที่ถือ Anti Tank ติดตัวไปด้วยพวกนี้นะครับ หรือว่าไอตัว นาบารีเซปรีพวกนี้ก็จะมี anti-tank ติดตัวด้วย แล้วก็จากการทดสอบนะครับ ผมรู้สึกว่า Pioneer ก็คือข้อดีของมันก็คือเอาไปจูบหน้า ส่วนพวกที่ถือปืนไฟพวกนี้ สามารถสู้ในระยะ 500 หรือ 300 เมตรได้บ้าง ใช้งานได้มากกว่าจูบหน้าระยะใกล้ ก็อันนี้ก็จะเป็นเหมือนข้อแตกต่างของพวก Assault Pioneer ต่างๆนะครับ พอเราดู stat เสร็จแล้วอ่ะก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการอัปเดตทหารราบ การอัปเดตทหารราบในเกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ควรจะทำถ้าทหารของคุณอ่ะไม่มีหน้าที่เป็น meat shield ถ้าคุณจะเก็บทหารนี้ไว้และทำหน้าที่เป็นทหารใจสู้ด้วย ทหารของคุณอ่ะก็ควรจะอัปเดตอย่างน้อย1ขีด ถามว่าอัปเดต2ขีดไปเลยได้ไหมผมก็ ถ้าคุณมีช่องเหลือก็ทำได้แต่ผมแนะนำอ่ะอัปเดตขีดเดียวอาจจะดีที่สุดเพราะว่ามันให้จำนวนคนค่าความสามารถอยู่ในกฎเกณฑ์ที่พอ balance แล้วก็ทำให้ deck ของคุณอ่ะไม่มีทหารน้อยจนเกินไปนะครับซึ่งทหารที่ถูกอัปเดตส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารที่มากับรถ IFV แล้วก็ทหารที่มี trait shock หน่อย แล้วก็เป็นทหารที่อ้วนๆใหญ่ๆ แบบพวก Med Rifle Dragon อะไรพวกนี้ก็จะถูกอัปเดตส่วนทหารที่ไม่มีอัปเดตนั้นอ่ะคุณก็ต้องใช้หน่วยอย่างพวกหัวหน้า พวกที่มีรูปดาวอยู่ unit command พวกนี้จะช่วยเพิ่มยศให้กับทหารรอบๆ อย่างน้อย 1 ขีดก็จะเพิ่มไปเลย ถ้าตัวนี้อยู่ใกล้ๆกับพวกที่ไม่มีขีด พวกนี้ก็จะกลายเป็น 1 บ้าง อย่างใกล้ๆกับพวกเยเกอร์ ตัวนี้ก็จะกลายเป็น 1 บ้างทันที และก่อนที่ผมจะจบคลิปผมก็จะมีแถมเล็กน้อยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ก็คือพวก trait ของทหารราบที่คุณมันจะเจอในแท็บทหารราบ trait แรกก็คือพวก disheartened disheartened อ่ะ reserve list พวกนี้ก็จะทำให้ทหารอ่ะสู้ไม่ค่อยเก่งเท่าที่ควรต้องมีสหออยู่ใกล้ๆ ส่วนทหารที่มีพวก trait shock อยู่พวกนี้ก็ จะอยู่พวก airborne ซะส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะได้ vet ฟรีมาด้วยก็คือจะอัพยศให้หนึ่งบ้าง เป็นทหารที่เหมือนผ่านศึกมา แล้วก็ถูกฝึกเยอะกว่าปกติ แล้วก็จะมีทหารประเภทพิเศษหน่อยก็คือพวกหน่วยรบพิเศษ หน่วยรบพิเศษอ่ะเขาจะมีรูปหัวกะโหลกนะครับ อย่างพวก Ranger พวกเนี้ย พวกที่เป็น Special Force พวกนี้จะทำ damage แล้วก็ take ค่า Suppression น้อยกว่า unit อื่นๆ แล้วก็สามารถอัปเดตได้สูงมาก อีก trait หนึ่งที่คุณมักจะเจอกับพวกทหารของ Eastern Europe เป็นสัดส่วนใหญ่ก็คือ trait Resolute trait Resolute ก็คือจะทำให้ทหารของคุณอ่ะ ได้รับค่า Suppression ที่น้อยลง แปลว่าโอกาสที่คุณจะชนะกับศัตรูนั้นนะคุณก็จะมีสูงกว่าพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวก IFV Infantry IFV Infantry คือ trait ที่คุณไม่ต้องไปสนใจมากหรอก เพราะว่า trait นี้มันต้องการให้ IFV ของคุณอ่ะอยู่ใกล้ๆทหารราบ แต่ ในเกมนี้คุณจะไม่ค่อยได้ใช้ IFV อยู่ใกล้ทหารราบสักเท่าไหร่เพราะว่ามันอันตราย ซึ่งการใช้ IFV ส่วนใหญ่มันก็จะยิงจากระยะไกลอยู่แล้ว แปลว่าเป็น trait ที่ niche อะ นานที่ แล้วก็ trait นี้ที่ผมมักพูดถึงบ่อยๆก็คือ trait พวก airborne พวกนี้จะเกิดได้ไกลก่อนเพื่อน แต่ข้อเสียของมันก็คือราคาที่สูง นี่นะครับ แล้วก็อาจจะมี trait แบบพิเศษหน่อยก็คือ trait สหอ security security แล้วก็สหอนี้นะครับ พวก military police หรือสหอก็จะทำให้unit รอบข้างอะสามารถฟื้นจากค่า suppression ได้เร็วขึ้นทำให้กลับมาสู้ได้เร็วขึ้น และอย่างที่ 2 ก็คือ remove ค่า reserve list trait ของพวกทหารพวก disheartened ให้หมด พวกที่มีรูปหัวใจ แล้วก็พวกนี้บางหน่วยถ้าเป็นหน่วยเล็กก็จะมี track security ด้วย track security ก็สามารถเพิ่ม optic ให้มันจาก optic แบบ normal กลายเป็น optic good เมื่ออยู่เฉยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น unit ที่ถ้าคุณมีคุณก็จะรู้สึกค่อนข้างที่จะไม่เสียดาย เอาล่ะ เราจะมาดู trait ที่ตลกที่สุดของเกมนี้กันก็คือ trait false flag trait false flag ก็คือ trait ที่เป็น war crime ก็คือทหารตัวเนี้ยแต่งตัวเหมือนทหารของฝั่งศัตรูซึ่งตัวเนี้ยมันคือ Breach Law of War ก็คือถ้าพวกเนี้ยโดนจับได้ พวกเนี้ยจะถูกฆ่าทันที ไม่มีขึ้นศาลทหาร เพราะว่าถือว่าทำผิดกฎสงครามเป็น spy นะครับ trait false flag เนี้ยสิ่งที่จะทำในเกมก็คือจะทำให้ตัวทหารราบตัวเนี้ยถูกเล็งเป็นตัวสุดท้าย ถ้ามีตัว unit ชนิดอื่นๆอยู่ด้วยกัน แต่ถามว่ามันโอเคไหมมันก็ niche อะเพราะว่าบางทีถ้าคนมันเห็นนะคนก็กดเล็งได้ ก็เป็น unit ที่ trait ของ eugen เนี่ยที่เขาทำตลกดีนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจบคลิปของ Fire Power ในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นการเคลียร์คลี่คลายเรื่อง stat อ่านค่า unit กันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน ถ้าคุณสนใจอยากมาเล่นกับผมมา ผมก็มีลิงก์ Discord ไว้อยู่ด้านล่าง แปะไว้นะครับ ถ้าสนใจก็มาเล่นกันก็ได้ แล้วก็ใน Discord ผมก็สามารถทักมาได้ถ้าอยากถามเรื่องอะไรในเกมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อน ขอบคุณครับ